สำหรับคนทำงานออฟฟิศที่ต้องทำงานเช้าจรดเย็น 5 หรือ 6 วันต่อสัปดาห์ อาจเคยประสบปัญหาแม้จะนอนเต็มอิ่ม แต่ตื่นตอนเช้าแล้วมึน เบลอ สมองไม่แล่น นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนขอความช่วยเหลือจากสมอง เพราะสมองคือกองบัญชาการสำคัญที่ควบคุมระบบต่างๆของร่างกาย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องได้รับสารอาหารและออกซิเจนที่เพียงพอ มิเช่นนั้นจะส่งผลให้ประสิทธิภาพของการทำงานเสื่อมถอย จำอะไรไม่ค่อยได้ และส่งผลกระทบต่อการทำงานในชีวิตประจำวัน ดังนั้นการรับประทานอาหารที่มีสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง โดยเฉพาะวิตามินต่างๆ เราจะมีวิธีบำรุงสมองให้สดชื่น พร้อมลุยงานในทุกๆวันได้อย่างไร ติดตามได้ในเคล็ดไม่ลับสุขภาพดีกับ GPO ตอน พรมมิ สมุนไพรไทยบำรุงสมอง
พมมินะครับเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะครับที่พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ซึ่งมีหลักฐานการใช้พมมิเป็นยามาตั้งแต่สมัยอยุธยา มีสรรพคุณนะครับช่วยในการบำรุงสมอง เพิ่มความจดจำพมมิมีสารสำคัญในกลุ่มอัลคาลอยด์อย่างซาโปนิน ไตรเทอร์ปีน บาโคไซด์ A ไบโคไซด์ B และบาโคซาโปไนด์ D ที่ช่วยเพิ่มปริมาณของเซลล์ประสาทโคลิเนอร์จิก ซึ่งทำหน้าที่ในการกระตุ้นสารสื่อประสาทอะซิทิลโคลีนทำให้การทำงานของระบบประสาทมีความต่อเนื่อง ช่วยให้การคิดการประมวลผลและความจำดีขึ้นครับพมมินะครับจะช่วยยับยั้งการทำลายของเซลล์ประสาท ช่วยลดการทำงานของเอนไซม์อะซิทิลโคลีนเอสเตอเรสซึ่งเป็นอนุมูลอิสระที่จะเข้าไปทำลายเซลล์ประสาทและสมอง รวมทั้งยังมีสารบาโคไซด์ที่ช่วยป้องกันการเกิดลิปิดเปอร์ออกซิเดชันในสมอง ลดการเสื่อมของเซลล์ประสาท และลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตได้ครับพมมินะครับจะช่วยขยายหลอดเลือดในสมองทำให้การหมุนเวียนเลือดดีขึ้น ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงในสมองได้ดีขึ้น ส่งผลให้เซลล์สมองแข็งแรงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนรู้ของสมองดีขึ้นครับพมมินะครับจะช่วยบรรเทาความเครียด ลดความวิตกกังวล เนื่องจากจะไปช่วยลดระดับของฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายนะครับ ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดความเครียดและวิตกกังวลได้ครับพมมินะครับจะช่วยลดการอักเสบ และมีฤทธิ์ยับยั้งในการหลั่งสารไซโตไคน์ซึ่งเป็นสารในกลุ่มโปรตีนประเภทหนึ่งที่หลั่งออกมาจากเซลล์ มักจะก่อให้เกิดการอักเสบได้ครับหากร่างกายนะครับมีการหลั่งสารไซโตไคน์ออกมาปริมาณมากเกินไป จะเรียกว่าพายุไซโตไคน์นะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ระบบอวัยวะต่างๆของร่างกายแย่ลงได้ครับ การรับประทานสารสกัดพมมิอาจเกิดผลข้างเคียงในบางราย เช่นระคายเคืองระบบทางเดินอาหาร คลื่นไส้อาเจียนเป็นต้น ด้วยคุณประโยชน์ที่มากมายของพมมินะครับ จึงมีการนำพมมิมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ก็มีข้อควรระวังในการรับประทานดังนี้นะครับ 1นะครับ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคตับและไต ควรระมัดระวังในการรับประทานอาหารเสริมพมมิ2นะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน 3นะครับ ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ 4นะครับ รับประทานแต่พอดีและไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานจนเกินไปครับ
นอกจากการได้รับวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นต่อสมองแล้ว การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมง และการออกกำลังกายเบาๆ เพื่อให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-5 วัน วันละ 30 นาที นอกจากได้ผลดีต่อสมอง ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรงพร้อมต่อการทำงานอีกด้วย ปรึกษาปัญหาการใช้ยาและสุขภาพ โดยเภสัชกร ร้านยาองค์การเภสัชกรรม LINE @GPO Healthy Care